สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าเนี่ยอยู่ที่บึงกาฬ จะเชื่อมต่อกับ แขวงบอลิคำไซของทางลาวนะฮะนี่พรุ่งนี้นายกลาวก็จะมาด้วย
ค่ะ
นะ นี่เป็นไซต์งานล่าสุดนะคือเริ่มก่อสร้างแล้วนะ
ใช่
แต่จะเป็นพิธีวางศิลาฤกษ์อย่างเป็นทางการนะ นี่จะเห็นเสาต่อหม้อนะแล้วก็ จะข้ามแม่น้ำโขงไปไปฝั่งลาวทีนี้ นะ นี่เป็นภาพมุมสูงนะตรงบริเวณที่จะจัดงานวันพรุ่งนี้
ค่ะ
อ่าแล้วก็สภาพไซต์งานนะฮะ นี่จะเห็นทิศทางนี่นี่ตอนที่ที่ ดำเนินการสำรวจและก่อสร้างกัน
อ๋อ
นะฮะ สะพานมิตรภาพแห่งที่ห้าแล้วอะ
ค่ะ
ที่บอกว่าทำโครงการแล้วก็จะมีการเชื่อมต่อกับประเทศอื่นๆเชื่อมต่อกับโลกเนี่ยอันนี้ก็คือหนึ่งในนั้น
อืม
อ่าแล้วก็เป็นโครงข่ายถนนด้วย
ค่ะ
นะฮะ นี่อันนี้เป็นภาพตอนที่ก่อสร้างนะฮะสำรวจแล้วก็เริ่มก่อสร้างนะฮะ นี่เมื่อสักครู่นี้ก็รัฐมนตรีคมนาคม คุณศักดิ์สยามชิดชอบนะตั้งแต่ตอนที่ลงไปติดตามงานนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งการเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านในการเสริมการค้าผ่านชายแดน
ค่ะ
นะฮะ เนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ยนายกจะไป ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ด้วยตนเองนะ กับผู้นำของประเทศลาวด้วย
อืม
นะฮะ ส่วนวันนี้ในบ้านเราฮะ